ทุกคนรีวิววันนี้จ้าที่วันนี้ไปที่ night market ตลาดนัดโชคชัยนะจ๊ะก็มีต้มพุงเขาเรียกอะไรฉันเรียกต้มแซ่บมาไหนต้มพุงเนาะฉันเรียกต้มพุงโอเคสรุป <laughs> สรุปนี้มีต้มพุงอันนี้ลาบเป็ดจ้ะทุกคน และซื้ออะไรมาบ้าง อุ้ยอีผัวดูมันถอดรองเท้าไว้ตรงนี้เลย ทุกคนมีห่อหมก เขาว่าห่อหมกปลา มีอะไรที่อยากกินลาบปู ลาบปูค่ะทุกคนที่ฉันชอบกิน อันนี้แคบลาบ แคบสลัด แล้วก็มีแตงโมค่ะ ซื้อมา แตงโมเดี๋ยวแตงโมขอวางกับพื้น แตงโมค่ะทุกคน อันนี้ของอีผัวซื้อมาอีกแล้ว กินแล้วก็มาแล้วก็แล้วแตงโมค่ะทุกคน20 บาทต่อถุงก็มีน้ำเขียวซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ฉันกินน้ำเขียวพอกินแล้วมีแรง ฉันชอบกินน้ำเขียวมากสุดแล้วก็น้ำแดงโอเค
What's that idiot said to me?
อุ้ยเก็บค่ะทุกคนอันละ25เอามาสามตะกร้าน้อย ของอีผัว คือตะกี้นี่ผัวเส้นขึ้น เพราะว่าอะไร คือซื้อตู้เย็นมือสองว่าจะส่งเนาะก็ไม่ได้ยังไม่ได้ส่งเนาะพอทวงก็แบบ <laughs> เออ ก็ไม่ได้ส่ง เราก็จะใช้กันใช่ไหมจนบัดนี้ซื้อมาเนาะจะบอกว่าอะไร ขอเล่านิดนึง แฮมก็เน่าก็หนอนแล้ว แฮมที่เป็นแพ็คๆนะทุกคนไส้กรอกก็เน่าหนอนแล้ว ว่าจะซื้อจะได้ตู้เย็นเมื่อวานนี้ไงวันก่อนเนาะเมื่อวันก่อนเนาะก็ไม่บอกเขาเนาะว่าไม่ส่งวันเดียวเดียวเนาะทีนี้ก็จะเล่าให้ฟังเลยเด้อว่า แฮมก็เน่าก็หนอนแล้ว แล้วก็ไส้กรอกก็เน่าก็หนอน ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนี่ค่ะ มันบ่แม่นค่ะ ไหนแฮมแฮมกับ sausage ปะ you throw it away แล้วเหรอ
It's no good without the fridge.
เออผัวเอาไปโยนทิ้งแล้วก็เลยไม่ได้ให้ดูทุกคน คือ แฮมก็เน่าก็หนอนไส้กรอกก็เน่าก็หนอน เบคอนก็เน่าก็หนอน